สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมชวริตโรหิตจันทร์ครับและวันนี้รายการของเรานะครับก็จะมาคุยกันในเรื่องของการที่จะปรับตัวนะครับยอมรับเข้ากับความเป็นจริงโดยวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่อง AEC ด้วยนะครับและวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณกายไพรินทร์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ตอนนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณกายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับและก่อนที่เราจะคุยกันนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดเลยนะครับนั่นคือดับอหังการ King Healthy นะครับบทเรียนธุรกิจเหนือเมฆครับตรงนี้ก็เป็นหนังสือพิมพ์ใหม่ล่าสุดนะครับก็สามารถติดตามได้ทุกแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะครับ กลับมาสู่เรื่องของเราครับคุณผู้ชมครับล่าสุดที่เราจะเข้า AEC เนี่ยก็มีการทำโพลทำวิจัยนะครับปรากฏว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็มีการตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าเกิดให้คนทั่วโลกเนี่ยช่วยกันโหวตว่าถ้าเกิดรวมกันแล้ว AEC แล้วเนี่ยประเทศไหนน่าสนใจที่สุดแน่นอนครับประเทศไทยเราเนี่ยได้เกือบ 50% จากการนับรวมทั้ง 10 ประเทศแล้วตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าก็เป็นเรื่องที่ดีของคนไทยนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราพร้อมแล้วหรือยังแล้วตรงนี้ถ้าเกิดเรามีการเข้าข้างตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันจะดีหรือร้ายเริ่มที่ตรงนี้ก่อนดีกว่าทำไมต่างชาติเขาถึงโหวตให้เราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งครับคุณกายครับ
ครับ เราต้องยอมรับความเป็นจริงอยู่นิดหนึ่งนะเพราะว่า
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยอย่างประเทศอินเขาเรียกว่ากลุ่ม AEC เนี่ย
ครับ
เพราะว่าไทยเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยน่าจะ1 ใน 3หรือ1 ใน 4เพราะอย่างความเจริญจริงๆก็คือมาเลเซีย
ครับ
อย่างสิงคโปร์เองเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความเข้าใจสักนิดหนึ่งว่าประเทศเล็กนิดเดียวประชากรมีอยู่ประมาณ
ครับ
4-5 ล้านคนเอง
ครับ
พอๆเกาะภูเก็ต สถานที่ท่องเที่ยวก็นิดเดียวเอง
ครับ
อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างผมเคยไปเนี่ยบางทีไปทีเหมือนไปเที่ยวทางใต้แหละเหมือนอยู่บนเกาะเวลาลมมาทีปุ๊บ
ครับ
เค็มๆอ่ะ ลมที่มันหอบน้ำทะเลมามันก็จะเหนียวเหนียวตัวออกสไตล์นั้นน่ะบรรยากาศไม่น่าท่องเที่ยวอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวตึกรามบ้านช่องก็ไม่ได้หาหรูหาหราอะไรมากมายเมื่อเทียบกับเมืองไทยแต่เมืองไทยเนี่ยอย่างมาเลเซียเราต้องยอมรับว่าวัฒนธรรมของมาเลเซีย คืออย่าลืมนะศาสนาของมาเลเซียเนี่ยไม่ค่อยฟรีสไตล์สักเท่าไหร่เพราะว่าเขานับถืออิสลามเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมการท่องเที่ยวการดื่มกินการเมามันคือความบันเทิงเมือง มาเลเซียนี่น้อยกว่าเราเยอะแต่เมืองไทยเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งไล่มาตั้งแต่ธรรมชาติ
ครับ
อย่างเกาะแถบภาคใต้นะหรือชายหาดทางภาคใต้หรือแม้แต่พัทยาเองเนี่ย ฝรั่งมาเมืองไทย yes okay cigarette อย่างเดียวเลยเขาเรียกว่าเห็นแล้วมันมีความสุข
อืม
สวยงามหาดโอ้โหแบบหาดทรายเมืองไทยนี่ยอมรับว่าหาดยาวแล้วก็กว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็สะอาดสีทรายขาวสวยงามเลยอย่างหนังหลายๆเรื่องนี่ไปถ่ายทำมาต่างประเทศก็มาถ่ายทำเยอะแยะ
ครับ
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยต่างประเทศเขาก็ดูว่าเมืองไทยนี่น่าสนใจเพราะอย่างหลายๆประเทศอย่างกัมพูชา
อืม
เวียดนาม
ครับ
พม่า คือประเทศเขายังกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่
ครับ
การเมืองก็ยังไม่ลงตัวการประชาธิปไตยก็ไม่ค่อยมีเลย
ใช่ ครับ
แต่ของไทยต้องยอมรับว่าเรื่องการเมืองนะในช่วงที่ผ่านมา 5-6 ปีที่ผ่านมาอาจจะมีความสะดุดขาตัวเองอยู่ตามสมควรเพราะว่ากลุ่มการเมืองออกมาเคลื่อนไหวรุนแรงเบ็ดเสร็จเด็ดเข้มข้นมากเหลือเกินทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวที่ผ่านมาก็แต่ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่ารัฐบาล มาจากการเลือกตั้ง คือแถบทั่วโลกนี่โดยเฉพาะยุโรปอเมริกาเขาจะให้ความเป็นประชาธิปไตยโดยเฉพาะประเทศที่เป็นประชาธิปไตย เขาเรียกนักการเมืองมาจากการเลือกตั้งประชาชนเนี่ยเขาจะให้การยอมรับเป็นพิเศษเห็นไหมฉะนั้นเมืองไทยเขาจึงโหวตออกมาว่าน่าเที่ยวมากที่สุดแม้แต่กรุงเทพเองนะทั่วโลกเลยเขาบอกเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดติด1
ครับ
ใน 10ด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นส่วนของชาวต่างชาติเนี่ยมองเข้ามาคุณกายโอเคอันนี้ไม่ซีเรียสอะไร
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนไทยด้วยกันเองเนี่ยถ้าเกิดว่ามองว่าของเราดีอยู่แล้วเข้าข้างตัวเองใช่อย่างนั้นเนี่ยตรงนี้จะยุ่งไหมครับคุณกายครับ
ครับ จริงๆเนี่ยคือเมืองไทยเนี่ยนะถ้าพูดต่อพูดเนี่ยมันมองอยู่สองอย่าง
ครับ
มองอยู่สองอย่างบางคนได้เชื่อไหมว่าเวลาอยู่เมืองไทยนี่
ครับ
มองประเทศไทยไม่เคยสวยเลยสักที่หนึ่ง ไปเที่ยวที่นู่นคือมันคุ้นเคยกับสถานที่กับบรรยากาศเก่าๆ
ครับ ครับ
พอไปเที่ยวต่างประเทศนะ ไปเที่ยวแค่ชายหาดไปเที่ยวแค่ภูเขาโอ้ดีอย่างงู้นอย่างนี้ ผมยังแปลกใจเลยนะ พอเรามาประเมินดูแล้วว่าบางทีเราเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนสถานที่
ครับ
ทำให้มีความรู้สึกที่ดีเท่านั้นเอง
ครับ
จริงๆในเมืองไทยนี่ดี พูดถึงบรรยากาศธรรมชาติเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่พูดถึงนะอย่างเกาหลีที่บอกโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับ
ถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวเขาเนี่ยสุดยอดไหมผมว่าถ้าพูดถึงในสู้ในเมืองไทยไม่ได้ แต่สิ่งที่เกาหลีเหนือไทยคือการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไอ้แบบนี้แล้วโอ้โหน่าไปเที่ยวน่าไปเที่ยวและเกาหลีเหนือเราสุดๆมีเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องของธรรมชาติเกี่ยวเรื่องอากาศ
อืม
อากาศเกาหลีเนี่ยใช่ไหมเกาหลีใต้นะที่ไปสัมผัสปุ๊บนะ
ครับ
อากาศแบบโล่งเย็นสบายแต่เมืองไทยถามว่าเย็นไหมเย็นแบบแห้งๆ
ครับ
แต่ที่เกาหลีไม่ได้แห้งนะเย็นแบบอะไรอะแบบชื้นๆนะไม่ใช่เหนียวตัวนะชื้นๆแบบมันมีความสุขลมหายใจหรืออะไรต่างๆมันเขาเรียกมันสบายใจกว่ากันเยอะเลยมันจะต่างกันตรงนี้แหละ
ครับหิมะ ครับ
ฉะนั้นในเมืองไทยเนี่ยบางทีนะถ้าเกิดเราไปเข้าข้างตัวเองมากเกินไปแล้วก็จะไม่พัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวหรือไม่พัฒนาทางด้านความคิดหรือความเป็นอยู่อย่างหลายๆอย่างนะที่เราไปเข้าข้างตัวเองมาตั้งนานแล้วเอายกตัวอย่างอย่างข้าวแล้วกัน
ครับ
การส่งออกข้าวนี่ ผมจำได้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรียนมาผมเมื่อ52นะตอนปีนี้นะท่องมาตลอดเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกของโลกของโลก ท่องมาจนปัจจุบันนี้ ปีที่แล้วเป็นไง
ครับ
ขายข้าวล้าหลังเวียดนามคิดดูกัน
ครับ
เวียดนามเพิ่งเปิดประเทศมาไม่กี่ปีเองล้าหลังเราแพ้อินเดียอีกต่างหากเห็นไหมกลายเป็นตกอันดับไปเรียบร้อยแล้วเราไม่ใช่พ่อค้าข้าวอันดับหนึ่งของโลกอีกต่อไปเพราะเราไปหลงระเริงกับคำนิยามเก่าๆที่ท่องกันมาตั้งนานนะครับ
ครับทีนี้เนี่ยในส่วนของการที่จะบอกว่าโอเคทรัพยากรเราดีนะครับเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมีทะเลดีภูเขาดีอากาศก็ไม่ได้แย่อะไรมากตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนที่ใช่ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดถามว่ามีการประชาสัมพันธ์แล้วเรื่องภาษาครับคุณกายครับตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยเสียเปรียบเขามากเลย
ครับ
เราเริ่มต้นยังไงดีครับคุณกายครับ
ครับ คือเรื่องนี้คือเรื่องน่าเศร้าใจนะในเมืองไทยที่ยังมีความพร้อมทุกอย่างแต่การส่งเสริมด้านการศึกษาของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามันด้อยไปนิดนึง
ครับ ครับ
เราไปอนุรักษ์ความเป็นไทยมากเกินไป
ครับ
ถามว่าดีไหมดีสำหรับที่เราอยู่ในประเทศเราอยู่ประเทศเดียวเนี่ย
ครับ
คืออนุรักษ์อะไรก็ได้แต่ว่ามันต้องหาส่วนผสมอื่นของโลกเข้ามาส่วนด้วย
ครับ
เพราะว่าภาษาต่างประเทศเดี๋ยวนี้ภาษากลางนะภาษาจีนก็ดีภาษาอังกฤษก็ดีนี่เราปลูกฝังเด็กๆนะอย่างรุ่นผมเนี่ยปลูกฝังอะไรไม่ได้แล้วรุ่นแบบนี้เขาเรียกว่าอีไม่กี่ปีก็ไม่อยู่แล้วเมื่อถึงนะเราต้องเริ่มปลูกเขาเรียกปลูกฝังเด็กๆเน้นเรื่องภาษาหน่อย
ครับ ครับ
อย่าไปเน้นเรื่องเขาเรียกวัฒนธรรมแบบมากเกินเหตุ ได้แต่อย่ามากเกินเหตุเอาภาษาอังกฤษหรือภาษากลางเนี่ยเติมเต็มให้มันเยอะๆหน่อย
ครับ ครับ
คือเด็กๆนะถ้าเกิดเราปลูกฝังอะไรมันตั้งแต่เริ่มต้นนะมันจะดีจะเรียนรู้จะพัฒนาจะปรับตัวได้เร็วแต่ถ้าเกิดมันเริ่ม yes yes oh no thank you รุ่นผมเนี่ยนะมันจำไม่ได้ไม่กี่ประโยคหรอกเพราะหนึ่งความจำคนอายุมากขึ้นเนี่ยความจำก็จะลดน้อยถอยลงไปแต่เด็กๆเนี่ยฟอร์มมันยังสดอยู่ใช่ไหมเราต้องเริ่มแต่วันนี้เลย
ครับ
แต่ที่จริงนะเราเริ่มมานานแล้วแต่การดูแลอย่างใกล้ชิดติดขอบเวทีผมว่ามันน่าจะจัดหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่นะ ให้เขาศึกษาเรียนฟรีไปเลยดีกว่า
ครับ
เสริมจากที่เรียนอยู่ปัจจุบันนี้นะเอาหลักสูตรเกี่ยวเรื่องภาษาอังกฤษเอาใครต้องการเข้าคอร์สรัฐบาลจัดงบให้หน่อยเพื่อเด็กมันจะได้มีโอกาสได้เรียนรู้ไงป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ม.อะไรก็แล้วแต่ให้มันเด็กๆอยู่เนี่ยให้เข้าหลักสูตรอบรมพิเศษไปเลยดีกว่าเพราะที่ผ่านมา
ครับ
ไปเรียนภาษาอังกฤษพอให้ผ่าน
ครับ
พอกา A B C D ก็เรียกกาถูกกาผิดให้มันผ่านเฉยส่วนจะพูดได้
ครับ
yes okay thank you cigarette อะไรนะพูดไม่ได้เลยอย่างนี้มันเสียของก็พูดถึงนะผมว่าเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีการทำงานสมัยเพราะว่ารัฐบาลเองนะต้องพัฒนาเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับ
ครับ ครับอันนี้ก็เรื่องของการพัฒนาภาษานะครับรัฐบาลโอเคต้องเป็นส่วนสำคัญอยู่แล้วทีนี้เนี่ยรัฐบาลอย่าเพิ่งพัฒนาภาษาถ้าเกิดมองถามว่ารัฐบาลเนี่ยจะพัฒนาตัวเองก่อนอย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดคนที่เขามาเที่ยวแล้วเนี่ยบางคนอาจจะมองนะครับว่าเขาอยากมาแค่ทะเลมาแค่ภูเขาตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดการเมืองมันไม่นิ่งประชาธิปไตยมันไม่นิ่งตัวนี้มีผลไหมครับในฐานะที่คุณกายเนี่ยก็ไปต่างประเทศมาฝรั่งเขาอยากมาเที่ยวอย่างเดียวหรือเขาอยากให้เราสงบด้วยเขาถึงจะมา
ครับ คือต่างประเทศเนี่ยเขามองประเทศที่มีความสงบนะ
ครับ
ถ้าเกิดการเมืองยุ่งเหยิงอะไรต่างๆมีทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับ
ไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีทะเลาะกันทั้งปีทั้งชาติแบบนี้เขาก็เบื่อนะ
ครับ
แต่โอเคบ้านเมืองเราต้องยอมรับว่ามันมีการพัฒนาไปเยอะแล้วตอนนี้เพราะว่าคนที่ออกมาพูดออกมาเคลื่อนไหวถ้าแบบหลุดโลกไปเลยประชาชนเขาก็ไม่เล่นด้วยเพราะเป็นคนที่ไร้เหตุไร้ผลก็คือจะดันทุรังอย่างเดียวแบบนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาไม่เอาด้วยอยู่แล้วเพราะมันเขาเรียกมันน่าเบื่อหน่ายทำแบบนี้มาประมาณ
ครับ ครับ ครับ
5-6 ปีแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ครับ
ให้สถานที่ท่องเที่ยวเราสามารถเป็นสากลหน่อย มีระดับชั้นหน่อยสร้างจุดขายดีๆเพราะปัจจุบันนี้จุดขายเรามีไม่มีแต่เพียงแต่ว่าอย่างแถววังน้ำเขียวต้องยอมรับที่บอกว่าเอ้ยเป็นโอโซนอันดับ7ของโลกบรรยากาศอากาศเย็นตลอดทั้งปี
ครับ ครับ
ไอ้ตรงนี้นะมันน่าจะมีการยกระดับชั้นอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
เชิงธรรมชาติก็ได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้อะไรอ่ะไปไล่ลุกที่ไปไล่ทุบไล่ตีไล่
ครับ ครับ
โยกย้ายโอ้ยสารพัดอย่าไล่ยึดอะไรตามภูเขาลำนาไพรเขาเรียกว่ากลุ่มรีสอร์ทแทนที่จะโอเค ออกกฎหมายซะเลยไหนๆคุณก็ลุกแล้วแต่มีออกกฎหมายบอกว่าคุณต้องปลูกต้นไม้ถ้าว่าคุณมีที่100 ไร่
ครับ
จะต้องปลูกต้นไม้ถาวรต้นไม้ยืนต้นนะ 70% ของพื้นที่ที่เหลืออาจจะเป็น สร้างเพื่ออนุรักษ์ไว้เพื่อให้ที่อยู่อาศัยแต่ต้องปลูกต้นไม้ไว้ถ้าแบบนี้ผมว่าดีแต่รัฐบาลนี่อะไรก็ไม่รู้ไปไล่ทุบไปทุบเขาเรียกว่าลงทุนเป็นล้านทุบทิ้งเฉยอะ
ครับ ครับ ครับ
เสียของพูดถึงนะแทนที่เอามาปรับปรุงพัฒนาถ้าเกิดปลูกต้นไม้เยอะๆมันก็ให้รีสอร์ทนี่แหละเป็นคนดูแลอย่างใกล้ชิดติดขอบเวที
ครับ
หรือว่าหน่วยงานรัฐถ้าเกิดทำแบบนี้ตัวเองไม่มีโอกาสที่ได้กินงบประมาณเพราะถ้าเกิดหน่วยงานรัฐ ดูแลเรื่องต้นไม้
ครับ
มันมีงบประมาณไปนี่ใช่ไหมก็จะอาศัยหักหัวคิวบ้างหรือว่าไม่มีแบบนี้ก็เลยเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายนะครับ
ครับ ครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เรื่องของคอร์รัปชันนั้นต้องเบรกไว้ก่อนนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลของมุมมองพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของชาวไทยมองชาวไทยฝรั่งมองคนไทยตรงนี้เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าพักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ